สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่น้องทุกคนค่ะ
ค่ะมื้อนี้มาพบพ่อนะคะในช่องมะนาวหวาน
หลานอีสานพาม่วน
ค่ะมื้อนี้พี่น้องเอ้ยพามากินเส้นอีกแล้วค่ะเนาะแม่มะนาวมีตำซั่วตำมั่วตำอิหยังก็เอาใส่เลยเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะค่ะมากินน้ำกันเด้อค่ะเด้อ อาจ้าวันนี้ มากินน้ำกันเนาะค่ะเนาะแม่มะนาวมีอันนั่นล่ะตำมั่วตำซั่วอีหยังก็ อันใส่เข้าไปเนาะค่ะพี่น้องก็มีอัน เบิ่ง อีหยังเกาะไข่เค็มค่ะเบิ่งไข่เค็มแต่ว่าไข่เป็นบ่เป็นสีแดงเด้พี่น้องสีเหลืองค่ะ นี่ก็มี อันหูหมูทอดพี่น้องจ้ากินเลยค่ะลูก ผักกะนี่แหละค่ะ 2-3 อย่างส่ำนี้ล่ะบ่มีหยังหลาย
Mama, ich liebe dich.
มันน่ะมามากำลังมาค่ะบัดนี้บ่เว้าหลายยายห้างพี่น้อง มากินอันนี้ก็สิแม่มะนาวก็สิเบิ่งใส่อัน ลูกชิ้นใส่หนวดปลาหมึกเนาะค่ะใส่อัน อิหยังเกาะหน่อไม้แล้วก็ อันกุ้งก็ใส่เนาะค่ะแล้วก็อันหอย ก็ใส่ค่ะนี่ ใส่เบิ่งลองกินมันกันนะพี่น้องโอ้ย ตำ10เม็ดเด้อค่ะนี่พริกนะ สองซิมมันกันนะ เผ็ดสะใจมากเลย ย่างแซ่บเลยพี่น้อง กินดีๆค่ะลูก กินกิน
กินเยอะ
หนูจะกินใส่เยอะสิคะ มันจะช้าลูก บอกว่าหิวก็กินเลยเส้นอ่ะ โอ้ย เผ็ดย่างค่ะพี่น้อง
เอากิน
แม่ก็มีหนูกินเลย
กินกินกิน
ขอบคุณค่ะลูก
ขอบคุณค่ะมาม่า ค่ะมาม่า เอสกุ้ง จะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า จ้า
หูหมูทอด ย่างกรอบย่างแซ่บเลยพี่น้อง มันสิได้ใส่มือซะแต่พี่น้องลองของมือเบิ่งกันน่ะ กินค่ะลูกกินดีๆ ห่อผักนี่เนาะ มันเผ็ดได้ของแม่นะวัง ผักอัน <coughs> น้องกินดีๆค่ะลูก
เสร็จแล้ว ควายคันเสร็จแล้ว ค่ะเสร็จแล้ว อ้าวทีวีโฟทีวี
ไม่ถนัด
อันนี้ได้ ทุกคน
มีคำใหญ่ๆเลยพี่น้อง หนวดปลาหมึก
รักมาม่าอุ้ยอุ้ยอุ้ย
รักมะนาวเลยค่ะ
ไม่มาม่า
ขออนุญาตใส่มือด้วยค่ะมันไม่ค่อยถึงใจไหมพี่น้องไม่ค่อยแซ่บ
เป็นตังอันทีบี อีปี อีปีกังได ปี อีปี
กินกับผักชีลาวเนี่ย แซ่บผักเข้ากันยองๆ
หก กิน หก
ไข่เค็มนี่ก็ไปได้มาซื้อมาจ้ะ ซื้อมา2ลูก
ไข่เค็ม
ลูกละ1 ยูโร35 บาทพี่น้อง
Elephant,
ถูก
elephant, elephant. Mama, das ist von dir.
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ น่ะ ขอบคุณค่ะมาม่า ค่ะค่ะ
ครับพี่น้องแซ่บ
มันกันดูพูด
โอ้ขอโทษค่ะ มะนาวไม่หิวเหรอ ในบอกว่าหิว กินดีๆ
มาน้อยกินไอ้ฟ้าสุไอ้ฟ้าสุ คุก
ทำไมไม่ใช้มือดีๆล่ะลูก
คุกคุก
จ้ะจ้ะ เผ็ดค่ะโอ้ย บ่เผ็ดกับบ่แซ่บแล้วเนาะ
Dreckig und davon hier. ว้าว
บักคำใหญ่จ้ะ
ทุกคนกินเลย
<laughs> แซ่บบ่มะนาว เร่งเครื่องแล้วจุกสิจุกแล้วพี่น้อง เร่งเครื่องโพดบ้างหนึ่งนี่ จ้าพ่อแม่พี่น้อง อิ่มแล้วเนาะค่ะเบิ่งใส่แบบเกียร์แบบเร่งย่างคักแล้วหิวเนาะหิวอีกแล้วล่ะ <laughs> มาหาพี่น้องนี่หิวตลอดว่าซั่นว่า นั่นล่ะ ก็บ่มีหยังหลายมื้อนี้ก็ มากิน ตำมั่วตำซั่วตำซัมบะปิบ่ปล่อยเนาะจ้ะเนาะ นั่นแหละ ก็ขอบคุณนะคะ ทุกผู้ทุกคนพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ แล้วก็ฝากช่องน้อยๆนะคะ ช่องมะนาวหวาน หลานอีสานพาม่วนนะคะ ฝากไปกดไลค์ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้นำด้วยค่ะเด้อ แต่ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยด้วยค่ะเนาะ นะคะคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ว่า มะนาวกับแม่มะนาวสิพาไป นี่พาไปเฮ็ดหยังคือสิบ่ได้เฮ็ดดอกค่ะเพราะว่าออกนอกบ้านบ่ได้เนาะพากินหยังก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ
Mama warten.
นั่นล่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ
Warten, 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 warten.
กะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะกะสวัสดีค่ะ นางบ่อยากให้ไปพี่น้องนั่นล่ะกะเอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะกะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีก่อนมะนาวคนสวย สวยไหมเนี่ย สวยสวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ
<laughs> คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ